สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการในการเปลี่ยนหรือแปลง นะครับแปลงไฟล์รูปภาพ หรือภาพถ่ายให้กลายเป็นภาพการ์ตูน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการในการทำภาพการ์ตูนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการทำผ่านโปรแกรม Photoshop นะครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เก่งหรือว่ายัง ไม่สามารถใช้งาน Photoshop ได้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวนี้เราสามารถเปลี่ยน หรือแปลงไฟล์ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับมีเว็บไซต์ที่เปิดให้แปลงไฟล์บนในระบบออนไลน์เยอะมาก นะครับวิธีการง่ายเริ่มจากการเปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ search ที่คำว่า Photo นะครับ to Cartoon นะครับเลือกเข้าไป ก็จะมีเว็บไซต์เยอะมากนะครับเราก็เลือกมาเอาเว็บไซต์ข้างบนเลยนี่นะครับอันแรกเลยเนี่ยนะครับ BeFunky เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่คำว่า try it now ครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้หน้าเริ่มต้น ก็ไปคลิกตรงคำว่า Open เพื่อเปิดเอาไฟล์รูปภาพที่เราต้องการแปลงขึ้นมา เลือก ที่คอมพิวเตอร์นะครับเพราะเราจะเลือกภาพจากคอมพิวเตอร์นะครับก็เลือกขึ้นมาหนึ่งภาพภาพตัวอย่างของเรา อ่านะครับ เราจะทำการแปลงภาพนี้นะครับจากภาพภาพถ่ายให้เป็นภาพการ์ตูนนะครับก็เลือกรูปแบบนะครับตามด้านซ้ายมือนะครับนี่รูปแบบของการ์ตูนที่จะได้มาว่าจะเป็นภาพสีภาพขาวดำหรือว่าเป็นแบบภาพวาด นะครับ เราก็จะเลือกมาดูตัวอย่างอันแรกเลยนะครับ ปึ๊บอ่า ก็รอสักครู่ก็จะได้นะครับนี่เห็นไหมฮะก็จะได้เป็นภาพการ์ตูนขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นลายเส้น ถ้าท่านอยากรู้ว่า ถ้าเป็นแบบอื่นจะเป็นยังไงก็ลองดูได้ครับก็คลิกอันที่สอง อ่าอันนี้ก็จะ ทำให้ดูนุ่ม นุ่มนะครับทำให้มันซอฟลงมานะครับมันดูดี ไม่เส้นไม่ไม่ไม่เข้มมากเหมือนอันแรกนะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องทำการบันทึกภาพที่เก็บไว้ใช้ แต่ว่าเราไม่สามารถบันทึกผ่านหน้านี้ได้นะครับ เนี่ยถ้าเราสั่งเซฟเนี่ยนะครับลงคอมพิวเตอร์เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะต้องให้เราอัปเกรด ซึ่งจะต้องทำการชำระเงิน นะครับแต่เราอยากจะประหยัดนะครับไม่ชำระเงินวิธีง่ายๆครับ เราก็กดคำว่า Print Screen บนเครื่องคอมพิวเตอร์บนคีย์บอร์ดท่านนะครับ Print Screen หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นท่านก็เลือกโปรแกรม นะครับ Paintbrush ขึ้นมานะครับแล้วสั่ง Control V เห็นไหมครับย่อภาพลงมา ท่านจะได้ภาพหน้านี้ขึ้นมานะครับเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นก็ไปคลิกเลือกคำว่า select นะครับ แล้วก็มาทำการ crop หรือตัดภาพนะครับเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นรูปของท่านนะครับ แล้วก็สั่ง Ctrl C หรือ Copy หรือคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ Copy หลังจากนั้นก็เปิดหน้าใหม่ New อันนี้ไม่ต้องเซฟ Ctrl V อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็จะได้รูปของท่านแล้วนะครับ เราก็มาขยับไม่ให้สีดำมันเห็น อ่า เห็นไหมครับ ก็เซฟบันทึกนะครับ บันทึกไว้ ก็ให้เป็นไฟล์การ์ตูน อ่า นะครับ เราก็จะได้ไฟล์การ์ตูนขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นภาพการ์ตูนไว้ใช้งาน เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ ไม่ถึง สอง นาทีเสร็จแล้วครับ ได้ภาพการ์ตูนมาใช้งานนะครับ โดยการทำงานผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับการทำภาพการ์ตูนเนี่ยนะครับ ก็จะขอแนะนำว่าภาพที่ท่านจะนำมาใช้ในการแปลงไฟล์เนี่ยนะครับ ควรเป็นภาพที่มีความคมชัด เพื่อที่หลังจากที่ทำการแปลงเป็นการ์ตูนแล้วเนี่ยนะครับ ลายเส้นต่างๆเนี่ยก็จะได้ลายเส้นที่ชัดเจนนะครับ ภาพก็จะคมออกมาชัดนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ แว่นตาผมเนี่ยตรงนี้มันไม่ชัด พอแปลงออกมาแล้วตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเลือกภาพออกมาแปลงไฟล์เนี่ยนะครับ ต้องเลือกภาพที่มีองค์ประกอบของภาพให้ชัดเจนตามที่ท่านดูแล้วว่าเออออกมาแล้วจะสวยงาม หรือเราลองเอามาทำก่อนก็ได้ครับ ไม่ดีเราก็หาภาพใหม่มาลองนะครับ ลองบ่อยๆ เราจะได้เก่งนะครับสำหรับวิธีการในการแปลงไฟล์จากภาพถ่ายหรือว่ารูปภาพนะครับ ให้เป็นการ์ตูนก็จบเรียบร้อยง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ลองทำดูนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ